สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายครับวันนี้ตรงกับวันที่ 28 นะครับกันยายน พ.ศ. 2567 นะครับพี่ทุกคนกับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube นะครับสำลีคนดีมีนัำใจนะครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวของตัวเลขพี่สาวลึกลับมาฝากให้พี่ทุกคนเนาะพี่สาวลึกลับส่งมอบตัวเลขให้แล้วนะครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นกรณีของเมื่อคืนนะครับหวยลาวอาจจะหลุดนะครับ วันจันทร์อาจจะไม่หลุดก็ได้ มันไม่แน่ไม่นอนหรอกครับพี่เรื่องแบบนี้ พอคนซื้อเยอะมันก็หลุดเพราะเลขหลักศูนย์ใครๆเมื่อคืนก็พูดเรื่องเลขลาวหลักศูนย์เนาะคนไหนก็ศูนย์คนไหนก็ศูนย์ที่ศูนย์ไม่มีสักตัวครับ นี่แหละคือปัญหาหลักนะครับ <coughs> ปัญหาว่าไงคือทุกคนมันก็ ถ้าเลขก็ชอบพร้อมกันอ่ะ คือชอบเหมือนกันนะครับพวกเราชอบมันแตกต่างกันแต่ว่าคนเราเวลามาชอบพร้อมกันบางทีสิ่งที่คาดหวังมันอาจจะผิดก็ได้ มันไม่ใช่ว่าเราคาดหวังว่ามันจะถูกมันก็ไม่ถูกนะครับ บางคนบอกอยากถูกหวยแต่มันก็ไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าแอดมินเนี่ยบ่อยากให้ถูกนะครับอยากให้ถูกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหวยมันไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ถือว่าต้องขอโทษกันไปก่อนนะครับพี่ทุกคนเนาะต้องขอโทษด้วยที่เมื่อคืนทำให้ไม่ได้สมหวังกันเนาะนะครับว่าสมหวังกันกับบ่เป็นหยังครับวันมีผิดมีถูกเราก็เริ่มใหม่ได้นะครับพี่ทุกคนยังไงเราก็นะฮะอยู่ด้วยกันมานานแล้ว <laughs> ผิดถูกเนี่ยก็อภัยให้กันด้วยแล้วกันเนาะ เพียงไรผมก็ต้องขอโทษนะเมื่อคืนนะครับกับหวยลาวกับบ่ได้ถือกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามาเอาหวยไทยคืนก็ได้นะครับ วันนี้ก็มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็มื้อนี้วันที่28มื้อนี้วันที่28นะครับ28 29 30ก็อีก2วันเนาะหวยก็จะออกแล้ว อีกอย่างหนึ่งวันที่28นี่ก็ตรงกับวันอะไรวันนี้วันเสาร์ได้ปะวันเสาร์หรือเปล่าน่าจะวันเสาร์เนาะวัน28นะครับวันเสาร์หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้วันไหนก็ช่างมันเถอะขอรู้ว่าที่28แล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมก็เอานำเรื่องราวของตัวเลขพี่สาวลึกลับมาฝากพี่ทุกคนเนาะพี่ทุกคนถ้าชอบพี่ทุกคนก็ไปเป็นแนวทางนะครับผมไม่รู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนนะครับพี่เหมือนกันกับผมนั่นแหละอาจจะมีคนรู้ก็ได้แต่ผมไม่รู้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนแต่สิ่งที่อย่างที่เราทำก็เพื่อเป็นแนวทางให้พี่ทุกคนนะครับผม ลองพิจารณาเบิ่งนะครับถ้าเกิดพี่ชอบนะครับพี่ชอบพี่มักพี่ก็พิจารณาดูนะครับถ้าหากพี่ชอบพี่ก็ลองพิจารณาดูว่าพี่จะซื้อตัวไหนนะครับคือผมเนี่ยแพ้แสงนะครับตั้งแต่ทำ YouTube มาก็แสงตานี่มันแทบจะเสียเลยนะครับกันนี้มัวตอนนี้ยังมัวนะครับพี่เดี๋ยวจะไปซื้อคอนแทคเลนส์เอานะครับใส่คอนแทคเลนส์นะครับผมยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้ภาคเขียนของทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีนัำใจนะครับผมยังไงก็ฝากแล้วกันเนาะ หลายคนจะบอกว่าแม่ไหนบอกไม่มีเงินไปซื้อคอนแทคเลนส์เอานะครับมันก็ธรรมดานะครับมันของมันจำเป็นต้องใส่นะครับถ้าไม่อยากมีแว่นตาก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมครับ นะครับก็ต้องไปร้านเขาที่มีเขาขายอยู่มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมันพอซื้อได้อยู่นะครับผมยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีนัำใจกับตัวเลขพี่สาวลึกลับงวดประจำวันที่1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 พี่หลุดไหมไม่หลุดนะครับเลขพี่เขานะครับงวดนี้ครับพี่สาวลึกลับเนาะ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2567 ครับ บน อันนี้มาตัวนะครับ แต่ก็เป็นแนวทาง พี่สาวลึกลับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม เพิ่นบอกว่าติดไว้ไม่เสียหายนะครับพี่ ก็เอาไปเป็นแนวทาง ถ้าเราชอบเราก็ซื้อ เราไม่ชอบเราก็ผ่านนะครับ ผมก็บ่มีหยังสิอยากสิบอกมากมายนะครับ แคปหน้าจอเนาะ บน 8 0 ล่าง 4 กับ 1 เลขเด่นนะครับ ไม่ใช่เลขดับครับ เด่นบน 8 กับ 0 ล่าง 4 กับ 1 เด่นบน 8 กับ 0 เด่นล่างนะครับ เลขเด่นเด้อ แต่ 8 กับ 0 ไปติดรับกินเนาะ หลายคนก็เด่น 8 นะครับพี่ทุกคน เขารับกินก็ไม่ คือเลขรับกินเนี่ย บางคนก็ว่ามีประโยชน์ บางคนก็ว่าไม่ดี ก็จริงๆ มันเป็นแนวทางนะครับพี่ มันคือมันมุมมองของแต่ละบุคคลนะครับ มุมมองมันไม่เหมือนกัน คนเรามันมุมมองมันไม่เหมือนกันนะครับ เด่นบน 8 กับ 0 เด่นล่าง 0 1 กับ 4 8 กับ 0 1 กับ 4 นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ถ้าพี่ชอบพี่ซื้อ พี่ไม่ชอบพี่ผ่านนะครับผม จังใดผมก็ฝากพี่ละกัน ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนครับ พี่บ่ฮู้ ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ ว่าหวยมันสิออกตัวใดนะครับ ผมรู้ก็ดี แต่ผมไม่รู้จะรู้เป็นแบบไหน ผมก็ไม่รู้นะครับ พี่บ่ฮู้แล้วผมสิฮู้ได้จั่งใดเนาะพี่เนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไม่ เพราะว่าผมก็บ่แม่นเทวดาเนาะ ไผสิฮู้หวยสิออกตัวใดนะครับ ก็เป็นแนวทางซื่อๆ นะครับ บน 8 กับ 0 ล่าง 1 กับ 4 นะครับ ผมเชื่อว่าช่องนี้ไม่เคยทำให้ทุกคนเสียใจ ก็มีหลุดมีเข้าบ้าง แต่เลขเราน้อยชุดครับ เราให้ดูเยอะก็จริงครับ ตัวเลขครับ เราทำไปเรื่อยๆ ทำให้ทุกคนดูนะครับ ถ้าเราไม่ทำคลิปเราจะเอาอะไรมาลงนะครับ เฮาเฮ็ดคลิปหลายก็บ่ใช่ว่าเลขเฮาสิหลายโตนะครับ ทำคลิปเยอะเลขก็หน่อยเดียวเองนะครับ ซื้อตุ้มหูมาใส่ก็สิเข้าท่าบ่พี่นะครับ ข้อยบ่แม่นพระเวสสันดรในชาดก เจ้าสิยอมยกพระนางมัทรีให้พราหมณ์เฒ่านะครับ จั่งใดผมก็ฝากพี่แล้วกันเนาะ กับตัวเลขพี่สาวลึกลับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ครับ กับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจ ผู้ชายคนนี้มีแต่ความจริงใจครับ ไม่หลอกลวงใครแน่นอน ถ้ามีโชคก็แบ่งปัน ถ้าไม่มีก็อย่าว่ากัน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็จั่งที่ผมบอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีผู้ใดฮู้ดอกนะครับ ผมก็บอกวกไปวนมาครับ ถ้าเกิดเพื่อความมีความเข้าใจวนไปวนมา แต่ บอกเพื่อความเข้าใจนะครับ พูดเพื่อความเข้าใจ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบ่ว่าสิอิหยังก็ซ่างนะครับ แต่อย่างน้อยผมก็อยากนำเสนอตัวเลขดีๆ ให้พี่ๆ ทุกคนละกัน พิจารณาเอาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ผมหวังว่าพี่ทุกคนจะเข้าใจ ยังไงผมก็ฝากละกันเลขกูรูอีกหนึ่งท่าน หรือว่าเป็นพี่สาวผมอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือพี่สาวลึกลับ ตอนนี้แกก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เจ็บอ่อนๆ ตามภาษาผู้เฒ่านะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ บน 8 กับ 0 ล่าง 1 กับ 4 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ นะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ ผมฝากพี่ละกันนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็บ่ฮู้ว่าสิมาบ่มาเนาะ ไผสิไปฮู้สิออกตัวใด แต่ว่าก็ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากพี่สาวลึกลับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อยขาเลาะ หรือว่าพี่เข็มพร พี่สาวขอนแก่นนะครับ อาจารย์สารคามนะครับผม อาจารย์สารคามอีก อาจารย์สารคามยังให้มาเลขเพื่อนเนาะ เพื่อนก็ให้มาเลข 41 ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็เลขเด่นหลายๆ สำนักนะครับผม จะได้ผมก็ฝากละกันเอาไปเป็นแนวทางนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้นะครับว่าเลขสิออกตัวใด แต่ว่าก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าคนเฮ็ดก็เฮ็ดเต็มที่แล้วนะครับ คนทำก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนจะถูกไม่ถูกมันก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ จั่งใดผมก็ฝากละกันเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ บ่อยากเว้าหลายยายห่างนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ วันนี้ฉันโชคดี วันนี้ฉันโชคดี ฉันรวย ฉันมีเงินมีทองนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้ฝากละกันเนาะ พี่สาวรับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2500 กับเลขบน 8 กับ 0 ล่าง 1 กับ 4 นะครับ พี่ๆ ทุกคน จั่งใดก็ฝากละกัน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปของทางช่องยูทูบสำลีคนดีมีน้ำใจ วันนี้จากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม